ฮัลโหลครับทุกคนเป็นยังไงบ้างครับ แน่ <laughs> ก็ วันที่31แล้ว31 December แล้ว พรุ่งนี้ปีใหม่กันละ2021นะ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ปีนี้จริงๆแล้วอะถ้าจะคุยนะปีนี้ก็เป็นปีที่แบบ ค่อนข้างไอ้นี่เลยนะค่อนข้างที่จะ มีขึ้นมีลงตั้งแต่ต้นปีทุกคนว่าแบบเอ้ยจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นแต่เนี่ยพอมาเจอสถานการณ์โควิดขึ้นมา <laughs> ก็กระจายไปเลยนะครับ ตอนนี้อยู่ไหนล่ะครับน้องเติร์ดอยู่กันที่ <laughs> จริงๆแล้วตอนนี้ผมกำลังเดินไปห้างแถวบ้านนะก็เลย มาตัดสินใจเอ้ยไลฟ์ซะหน่อยนะ ระหว่างค่าเวลานะฮะ สวัสดีครับ Happy New Year สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ ก็เนาะ เนี่ยก็มีวิวข้างหลัง แต่ช่วงนี้ก็อากาศเย็นไม่ได้มีอะไรมาก ก็ดีสวัสดี กัน หลายคนก็จะถามว่าเอ้ยปีนี้แบบ ทำนู่นทำนี่มีอะไรบ้างน่าสนใจ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจขนาดนั้นก็นั่งควอนตีนอยู่บ้านถึงวันนี้ก็ยังอยู่บ้านอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าสถานการณ์ทุกอย่างน่าจะดีขึ้นทุกอย่างน่าจะ improve ขึ้นก็ดีละจะได้ไปทำอย่างอื่นกันบ้างออกจากบ้านไปนู่นไปนี่ไปนั่น ไปทำอะไร สนุกสนุกกันนะ แล้วก็มี ซีรีส์สนุกสนุก ที่เรากำลังรอคอยที่จะทำอยู่ให้ทุกคนดูกันนะ ครับผม <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะขอบคุณครับ มีคำถาม ก็ So basically, to summarize what I just said, Happy New Year, everyone. Thanks for being with me again this year. And yeah, that I guess that's the gist of it with the current situation in COVID and everything. Well, I would say we're pretty lucky this year. No, not lucky, but like, I'd say it has been an interesting year and it has been a wonderful year for me with new experience. Although I do understand that like this year is like kind of hard for some people. But for me personally, I think it's a new experience, even though it kind of sucks at times. But yeah, it's overall, it's pretty good. It kind of works. Shoot. นะครับ <sighs> ก็สนุกสนุก Happy New Year ไม่ได้มีอะไร <sighs> What will be most memorable for you in 2020? Well, I think I would say the most memorable thing this year was probably the fact that <laughs> all the quarantine and all the months wasted at home. ก็แบบอยู่บ้านก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะก็มีแต่ quarantine มีนู่นมีนี่ ก็มีถ่ายซีรีส์เรื่องหนึ่ง Gifted แต่ก็แบบ <laughs> เข้าใจใช่ไหมคือปีนี้เป็นปีที่แปลกๆ แล้วคาดว่าก็ชีวิตนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแบบนี้อีกแล้วนะ อะไรที่แบบบานปลายแบบนี้ก็ <laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ ฮัลโหลว่าไงปอน Where you going? ไปแฟชั่นจ้าพี่ Can you speak Thai? ได้ครับพี่ <laughs> ได้เลยครับ <laughs> ขอโทษครับ เฮ้ยไอปอนอยู่นี่ว่า ว่าไงปอน สบายดีไหมแล้วเนี่ยแหละ ก็ <laughs> เอาจริงก็แค่อยากบอกสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะ ก็เดี๋ยวคืนนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่ แล้วขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีกับทุกคน แล้วทำอะไรก็สนุกประสบความสำเร็จกันไปหมดนะครับ แล้วขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีขึ้นกว่านี้เยอะ เยอะมากๆครับ อ๋อกินข้าวอยู่ใช่ไหม <laughs> กำลังจะไปกินข้าวเลย โอเคงั้นปีหน้าเจอกันนะครับทุกคนขอให้ทุกคน happy แล้วก็ความสุขนะครับบ๊ายบาย